สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับแพรวพาไปเรื่อยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพรวไม่ได้จะมารีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เห็นที่แพรวแต่งตัวไหมคะ แพรวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ แต่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนั้น เดี๋ยวยังไงเราตามกันมานะคะ ไปกันนะคะ ไปกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรวก็มีทำเตรียมน้ำ กับเตรียมแซนด์วิช ไปกินด้วยนะคะ นี่นะคะ ที่เราจะมาเที่ยวกัน ไปกันค่ะเดี๋ยวเราไป นั่งเล่นกันนะคะ สบายใจนะคะสำหรับวันนี้ก็คือการไปเที่ยวของแพรวนั้นก็คือการเที่ยวทิพย์อยู่ที่หน้าบ้านนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้แพรวก็แบบกางเต็นท์แล้วก็แบบเอาเก้าอี้มานั่งกับเบาะรองนอนมานอนนะคะเผื่อแบบว่านั่งแล้วแบบไม่เมื่อยก็แบบสามารถแบบนอนอ่านหนังสือเล่นได้ แล้วยังไงเดี๋ยวแพรวอาจจะเข้าไปเอาน้ำกับเอาแซนด์วิชออกมากินด้วยนะ เพราะว่าจะได้แบบมีอะไรทำไม่เบื่อนะคะนั้นเดี๋ยวรอแพรวแป๊บนึงนะ น้ำและแซนด์วิชมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันนะคะ นะทุกคนว่าจริงๆแล้วมันก็โอเคนะ แบบไม่ได้แย่ สบายมากเลยอ่ะ คือประเด็นอ่ะคืออ่ะแพลวอ่ะอยากจะบอกว่าปกติแล้วคือแพลวอ่ะเป็นคนที่แบบชอบไปเที่ยวมากเลยทุกอาทิตย์คือแบบต้องหาสถานที่ไปหรือว่าหากิจกรรมทำนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ตั้งแต่มีโควิดมาประมาณแบบปีครึ่งแล้วอ่ะแพลวไม่ได้ ออกไปไหนเลยแทบจะไม่ได้ออกเลยคือแบบถ้าออกไปก็คือแค่แบบไปเอาของหรือว่าแบบไปหาแม่แต่ว่าไปเที่ยวคือไม่ได้ไปเที่ยวเลยนะคะ คือแบบค่อนข้างที่จะเบื่อมากเบื่ออยู่บ้านมากก็เลยแบบลองคิดว่าแบบ ทำยังไงดีอ่ะก็เลยแบบเอาเต็นท์แบบออกมากางเล่นดีไหมอะไรเงี้ยจะได้รู้สึกเหมือนว่าอย่างน้อยๆเราก็แบบมีกิจกรรมในการเอาอะไรออกมาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยจะได้ไม่เบื่อนั่งอยู่แต่ในบ้านนะคะสำหรับแบบคนที่แบบว่าชอบหากิจกรรมทำหรือว่าแบบไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็แบบมีสวนหน้าบ้านก็แนะนำนะคะเอาเต็นท์ออกมากางดูแบบเปลี่ยน feel บรรยากาศไปอีกแบบหรือว่าแบบเล่นกันในครอบครัวแบบนอนเต็นท์เล่นกันข้างนอกก็แบบโอเคเลยคือดีแล้วก็เหมือนแบบได้บรรยากาศแบบมีลมพัดมีเสียงนกร้องอะไรเงี้ยคือแบบดีมากคือชิลเป็นการเที่ยวทิพย์กันไปอีกแบบหนึ่งนะคะและทีเนี้ยแพรวอ่ะเป็นคนที่แบบชอบพกกระเป๋าแบบร้อนค่อนข้างร้อนนิดนึงเพราะไม่ค่อยมีลมค่ะคือแพรวอ่ะเป็นคนที่ชอบใช้กระเป๋าแบบใบเล็กๆอย่างนี้นะแล้วแพรวอ่ะเพิ่งได้มาใหม่เดี๋ยวยังไงอ่ะคลิปหน้าแพรวจะมารีวิวกระเป๋า The North Face นะคะตัวนี้จุได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะจุได้แน่นๆเลยสำหรับวันนี้นะคะแพรวก็ต้องขอตัวไปนอนเล่นอยู่หน้าบ้านก่อนนะคะแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพรวด้วยแล้วครั้งหน้าแพรวจะมารีวิวกระเป๋าใบนี้กันนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ